นิทานเซ็นเรื่องช่างแกะสลัก ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่เงียบสงบ และล้อมรอบด้วยขุนเขา มีช่างแกะสลักผู้หนึ่งชื่อว่า ทาคุยะ เขาเป็นชายวัยกลางคนที่ทุ่มเท ให้กับงานศิลปะการแกะสลักหินมาตลอดชีวิต ฝีมือของเขาขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในดีที่สุดในแถบนี้ ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นเทพเจ้านักรบ หรือสัตว์ในตำนาน ทุกชิ้นงานของเขาล้วนแต่มีชีวิตชีวา และสื่ออารมณ์ได้อย่างลึกซึ้ง วันหนึ่งชาวบ้านพากันนำหินก้อนใหญ่ ก้อนหนึ่งมาให้ทาคุยะ มันเป็นหินที่ดูแข็งแกร่งขรุขระ และมีรอยแตกร้าวหลายแห่ง เราพบหินก้อนนี้ระหว่างเดินทางกลับจากภูเขา ดูเหมือนมันจะไร้ค่า แต่บางทีท่านอาจเห็นบางสิ่งที่พวกเราไม่เห็น ชาวบ้านคนหนึ่งกล่าว ทาคุยะยืนพิจารณาหินก้อนนั้นครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้า หินก้อนนี้มีเรื่องราวของมันเอง ข้าเพียงต้องช่วยให้มันเผยตัวออกมา เขาเริ่มต้นด้วยการสังเกตรูปร่างของหินอย่างละเอียด ค่อยๆวาดเส้นแนวทางด้วยถ่าน ก่อนจะลงมือแกะสลักด้วยสิ่ว และค้อนทีละน้อย ทุกครั้งที่เขาเคาะหิน เสียงดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน ฝุ่นผงลอยฟุ้งไปในอากาศ งานของเขาไม่ใช่เพียงแค่การตัดแต่ง แต่เป็นการค้นหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใน หลายวันผ่านไป หินก้อนนั้นยังคงดูไม่เป็นรูปเป็นร่าง เด็กๆและชาวบ้านบางคนเริ่มตั้งคำถาม เขากำลังทำอะไรอยู่ มันแค่หินธรรมดาธรรมดานี่ บางคนถึงกับหัวเราะเยาะ ข้าไม่เห็นเลยว่ามันจะกลายเป็นอะไรได้ ทาคุยะได้ยินคำพูดเหล่านั้น แต่เขาไม่ได้ตอบโต้เขาเพียงแค่ยิ้มบางๆ แล้วก้มหน้าทำงานต่อไปแม้จะเหนื่อยล้ามือเต็มไปด้วยแผล และต้องใช้แรงมากกว่าปกติ แต่เขาไม่ยอมแพ้เขารู้ว่า ทุกๆการกระแทก ทุกๆรอยบากที่เกิดขึ้น คือกระบวนการที่สำคัญ บางคืน เขานั่งมองหินก้อนนั้นใต้แสงจันทร์ รู้สึกได้ถึงความสงสัยในใจตนเอง ข้ากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ แต่เมื่อเขาหลับตา ภาพของรูปปั้นที่อยู่ในใจเขาก็ชัดเจนขึ้นอีกครั้ง นั่นทำให้เขาลุกขึ้นมาถือค้อนและสิ่วอีกครั้ง เวลาผ่านไปหลายเดือน หินก้อนขรุขระที่เคยดูไร้ค่า ค่อยๆแปรเปลี่ยนไป ภายในรอยสกัดที่ลึกลงไป รูปร่างของนักรบโบราณ ค่อยๆปรากฏขึ้นใบหน้าของนักรบสงบนิ่ง แต่มองลึกเข้าไปจะเห็นถึงความมุ่งมั่น และความแข็งแกร่ง กล้ามเนื้อที่ถูกแกะสลักออกมาแสดง ถึงความอดทน และท่วงท่าที่สง่างามทำให้รู้สึกถึงพลังที่ซ่อนอยู่ ชาวบ้านที่เคยสงสัย ต่างพากันเดินเข้ามาชื่นชม ไม่น่าเชื่อเลยว่าหินก้อนนี้ จะกลายเป็นสิ่งที่งดงามได้ถึงเพียงนี้ เด็กๆที่เคยหัวเราะกลับจ้องมอง ดวงตาที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ท่านทำได้อย่างไร ทาคุยะเพียงยิ้มและกล่าวว่า หินก้อนนี้มีนักรบซ่อนอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว ข้าเพียงแค่ช่วยให้เขาออกมา คำสอนของนิทาน หนึ่งทุกสิ่งมีคุณค่าในตัวเอง เหมือนกับหินก้อนใหญ่ที่ดูไร้ค่า แต่ภายในอาจซ่อนความงดงามอยู่ เช่นเดียวกับมนุษย์ ทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง เพียงแต่ต้องค้นหาและขัดเกลาให้ถูกทาง สองความพยายาม และอดทนคือกุญแจสำคัญ การสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้เวลา ไม่มีอะไรสำเร็จได้ในวันเดียว สาม อย่าให้คำพูดของผู้อื่นมาหยุดความฝันของเรา หากทาคุยะฟังคำพูดของเด็กๆ และชาวบ้านตั้งแต่แรก เขาคงไม่สามารถสร้างรูปปั้นนี้ได้ ในชีวิตเราอาจเจอคนที่สงสัยในตัวเรา แต่หากเราเชื่อมั่นและไม่ยอมแพ้ เราก็จะประสบความสำเร็จ สี่ทุกสิ่งมีศักยภาพซ่อนอยู่ รอให้เราค้นพบ เหมือนกับหินก้อนใหญ่ที่ถูกแกะสลัก จนกลายเป็นรูปปั้นที่งดงาม เราเองก็สามารถขัดเกลาตัวเอง ให้เป็นคนที่ดีขึ้นได้หากเราไม่ยอมแพ้ ข้อคิดสอนใจ ชีวิตก็เหมือนก้อนหิน ทุกคนเริ่มต้นจากจุดที่แตกต่างกัน บางคนอาจดูไร้ค่า บางคนอาจดูธรรมดา แต่หากเรามีความอดทน พยายามและตั้งใจ เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ เช่นเดียวกับทาคุยะที่สามารถเปลี่ยนหินธรรมดา ให้กลายเป็นผลงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ อย่ายอมแพ้เพียงเพราะยังมองไม่เห็นผลลัพธ์ เพราะทุกความพยายามล้วนมีความหมาย